นุกบอกเมื่อคืนนี้ด้วยความที่เธอไปวันเกิดน้องเอ็กเนาะเธอบอกดีนะที่ปายไม่ได้ไปไม่งั้นเช้าเหมือนกัน อืมเธอเพิ่งกลับมาตอนแปดโมงเช้าน่าจะค้างบ้านน้อง ค้างบ้านน้องด้วยเห็นบอกว่ามีเอ่อตีแตกด้วยเอ็นดู วันเกิดน้องเอ็กเนาะแล้วน้องปายเขาก็เข้าไปอวยพรที่โพสต์น้องเอ็กแล้วน้องเอ็กบอกขอบคุณครับพี่นุกพูดให้ฟังแล้วอะไรอย่างเงี้ยจ้า อืมก็เป็นตัวแทนได้อะเนาะขนาดทำบุญยังเป็นตัวแทนได้เลยนี่วันเกิดน้องอะก็เป็นตัวแทนได้ ปายเขาสนิทกับคนง่ายเนาะทุกคน ดูอย่างฝั่งน้องนุกดูจากวงขนาดว่าไม่ค่อยได้เจอดูเหมือนน้องปายสนิทแล้วเขาก็เอ็นดูมากอ่ะอืมเขาก็กล้าที่จะเล่นกล้าที่จะคุยกับน้องปายอ่ะ พี่ๆนักดนตรีอ่ะ น่ารัก อืมกลัวคนเขาไม่รู้ถ้าไม่บอกก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าปายจะไปเมื่อคืนแต่ความที่อยากบอกไงเหมือนเออโพสต์พี่ก้องอ่ะไปไปโอดิโอ ไม่กล้าอ่านแต่กล้าโพสต์ค่ะ โพสต์พี่ก้องเหมือนกันไม่กล้าอ่านเขาพี่ก้องอยากให้กลับมา จิ้นกันกลับมาให้เออ นั่นแหละ ไม่กล้าอ่านแต่กล้าโพสต์จ้ะน่ารัก ไม่ค่อยกล้าเลย ไม่บอกก็ไม่มีใครรู้หรอกแต่อยากบอกไง
ใครเคยพร่ำสอนยามเจ้าจะนอนเคยกล่อมให้หลับฝันคอยคอยห่วงใยเจ้าได้ทุกวี่วันใครทนรับรานมือเจ้านั้นเสียน้ำตา เจ้าเป็นเด็กดีพ่อแม่ก็ภูมิใจถ้าเจ้าเป็นผู้รักคงไม่มีใครปรารถนา รอยจูบบนฝ่าเท้าพอรักเจ้าเกินกว่าฟ้าแล้วสิ่งใดเหล่านั้นเจ้าจะหามาตอบแทน มอบให้กับลูกๆทุกคนที่ ล่าสุดนี้กำลังจะเดินทางไปถึงวันแม่ครับใครยังมีแม่ให้กราบอยู่กลับไปขอเงินเขาแล้วกลับมาเที่ยวใหม่ครับ
สวนทางสวนทางสุดท้ายสวนทาง
ไอ้แซกเมื่อคืนกูไม่ได้นอนนะแซก ที่เดิมยังไงนะแซก มึงก็พูดไป บงกางเกงไม่เห็นเลยไง อรออีตาย
สวนทาง
เอ๊ะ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 อันนี้มึงเอาสวนทางของใครนี่ของกางเกงหรือของแซก กางเกงโอเค มันมีไปร้องติดของพี่แซกไง เหมือนเคยซ้อมเคยเล่นกันมาก่อนนะคนอะไรมันจะได้ทุกเพลงขนาดนี้วะพี่ จะมาช้าไป รู้หรือเปล่า ตอนที่ฉันไม่มีใครแล้วเธออยู่ไหน หรือฟ้าจะแกล้งลองใจเราดู ว่าจะมีความมั่นคงซื่อตรงเพียงใดฟ้าเลยสั่งคนที่ใจเคยตามหา มาลองใจเราดู ว่าจะเปลี่ยนไปไหมถ้าพบใครคนนั้นที่ใจเคยตามหา ฟ้าเลยสั่งคนนั้นมาเพื่อมาลองใจเราดู ว่าจะเปลี่ยนไปไหมจะพบใครคนนั้นอดีตมันเป็นสุดท้ายมีแต่รอยว่างเปล่าฟ้าแกล้งกันหรือเปล่าไม่ยุติธรรมเลย ฉันทิ้งคนเก่าไป เมื่อเขาแสนดีหนักหนา คนใหม่นี้ก็เป็นคนที่ใจไปหามานาน ความรักเจ้าเอ๋ยเมื่อฟ้าลิขิต แกล้งทำให้เราเดินสวนทางความรักเจ้าเอ๋ยเป็นทางขนานไม่มีวันลงเอยสักที
เอาลิขสิทธิ์สักเพลงไหม
ยังไม่พออีกเหรอ
ค่าน้ำนม
ฮะ เหรอ แม่ผู้เบ่งเราคลอด แม่ผู้คอยประคบประหงมเราตั้งแต่แรกเกิดจนถึงทุกวันนี้ ใครที่มีแม่จงรักแม่ให้มากๆครับ วันแม่ของเราจะมีทุกๆวันในใจเราครับ เป็นแฟนคนจนต้อง
คนละเพลงก็ป่ะ คนละเพลงค่าน้ำนม
เอาพอดีพอดีเมื่อกี้พูดไปแล้วมันลืมไงมันมันมันไปทางเดียวกันเลย พูดเพลินพูดเพลิน พูดเพลิน อืม แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่บ่ห่วงห่วงลูกแต่หลังมือยังนอนเป แม่ เราเมาโอละ กล่อมลูกน้อยนอนเปไม่ห่างหัน ไปจนไกล
ทำไมหันจัง
แต่เล็กจนโตโอ้แม่คนน้อง ยังอีก ย่อมเกิดจากรักลูกปากดวงใจ เกิดโตเล็กจนใหญ่ นี่แหละนาอะไรไม่ใช่ได้นาเพราะข้าน้ำนม สามชาติเลยชวนคิดให้นิดให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้จะมีอะไรเหมาะสม โอ้ว่าแม่จ๋าลูกกินแล้วถึงละค่าน้ำนม เลือในอกผสมกันเป็นน้ำนมให้ลูกเดิมกินช้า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  ค่าน้ำนมชวนคนให้ลูกฟัง แต่เมื่อลักเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน โอ้ เมื่อเพียรจนสิ้นไม่ได้ร้องนาน จนถึงน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่ ขอแบบไหนมาได้หมด ขอหนึ่งมาผมให้สองขอสองผมให้สามขอสามผมให้สี่ไหนใครอยากสี่ยกมือ เฮ้ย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 อยากลองดีใช่ไหมฮะ
เอาแถมแถม
กลัวดราม่าไหมไม่กลัวมา
ดวงใจทรพี
ดวงใจทรพี โหมาทั้งรักแม่และเกลียดแม่เลย คือไม่ได้นอนจริงจริงจริงจัง บักเอ็กซ์นั่นแหละ ดีนะที่ไปไปไม่ได้ไปไม่งั้นเช้าเหมือนกัน อะไร อันนี้ให้ผมเหรอ
ว้าวให้เซฟให้เซฟ
เหรอ ตกใจหมด
ปายใส่เสื้อปุ๋ยอะวันนี้ทำไมไม่ใส่ด้วยอะ ไปเดินสยามอะ
ไม่รู้ว่ามันเขียนอะไร ผมก็งงเหมือนกันอยู่ดีก็ส่งรถมาให้ผมอยากได้แบบนี้แล้วใส่เสื้อปุ๋ยบ้างป่ะ
แล้วซื้อไหมซื้อไหม
ยังไม่รู้ คนที่เขาคิดถึงกันนะเขาจะมาหากันแค่นั้นแหละ